อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่องแม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา เอฟซีแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาแล้วค่ะ เซียนพิษณุโลก เกือบแตกสามตัวพี่น้อง 664 994 667 เสียดายจับแต่ 64 94 บ่จับของเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนล่างของเพิ่นจับที่ 5 หลัก 10 อยู่แต่ละหัง ตัวติดคือ 4 ไม่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ รับสายบ่น้อ เซียนพิษโลก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ นึกว่าขายแตงโมอยู่บ่ คือนานรับสายแท้
พอดีเข้ามาซื้อแตงโมพอดีเลย
โอ้ แตงโมลูกโตเบ้อเร่อเลยเนาะ <laughs> ร้องเพลงด้วยสิ เซียนพิษโลกขายดี
แตงที่ขายวันเนี้ยแตงมาจากสกลนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
แตงมาจากสกล
โอ้โห มาถึงสกลไม่เห็นมาแวะแม่ครัวเลย
แตง แตง
อ๋อ ไม่ได้มาเองเหรอ เขาไปส่งใช่ไหม
แตงรถเขาเอาแตงมาส่ง แต่แตงอ่ะมาจากสกล
อ๋อ นึกว่าพี่มารับที่สวนเอง
ถ้าตัวไปถึงสกลนะ ก็โทรหาแม่ครัวแล้ว
อ๋อ
ให้มาสัมภาษณ์สดๆ
เออ นึกว่าเดินทางมาซื้อที่สวนสกล อ่ะ มาเข้าแนวทาง แนวทางของพี่งวดที่ผ่านมาทำไมพี่ไม่เอา 894 ทำไมพี่เอา 994
ก็มันก็คิดไม่ออกไม่ได้อะตอนนั้นน่ะ มันมาคิดได้เอาตอน
เกือบแตกสามตัวเลย 994 เนาะ เกือบแตกสามตัว เสียดายจัง
ใช่
เออ อ่ะ ไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่ตัดเล่นสองตัวน่าจะโชคดี
แม่ครัวข่าวว่าโชคดีไม่ใช่เหรอ
ก็มีนิดหน่อยค่ะพี่
โอ้ โชคดีมา2 งวดติดแล้วงวดที่3ก็คงไม่พลาดนะเนาะ
พอดีโชคดีนิดหน่อยก็ไปทำบุญกับปู่เพราะว่าสร้างโรง สร้างศาลาช่วยปู่40 5,200
อ๋อ
เรามีโชคเราก็ทำบุญไปค่ะพี่
ทำบุญแล้วสบายใจเราก็ต้องทำไป
ค่ะเพราะว่าเงินเทวดาเนาะ
ครับ ก็ไม่เชิงว่าเทวดาเนาะเพราะกินเราไปเยอะแล้วว่ากว่าเราจะได้คืน
<laughs> เราไม่ต้องคิดย้อนหลังพี่ไม่ต้องคิดย้อนหลังถ้าคิดย้อนหลังจะเป็นทุกข์
<laughs>
<laughs>
ถูกแล้ว ถูกแล้วเราก็ทำบุญแล้วก็
ค่ะ
จะได้หนุนนำเรางวดต่อๆไปเนาะ
ค่ะพี่
2 งวดติดแล้วงวดที่3นี่ก็คงไม่พลาดอ่ะ
ไม่พลาด เพราะว่ามีอาจารย์ดีๆมาแนะนำเนาะอย่างเซียนพิษโลกนี่อื้อหือ <laughs> อ่ะโอเคเข้าเรื่องเลยค่ะพี่
ครับ วิ่ง4 กับ 3
วิ่งบนเนาะ
ครับบนอย่างเดียว4 กับ 3
4กับ3ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
4 5
อ่ะ4 5อีกแล้ว อ่ะ
ครับ4 5 4 6 4 3
4 6 4 3
4 5 4 6 4 3
ค่ะ
หลัก3จะมี36 39
36 39
2 ตัวหมดแล้วครับ
ค่ะ
เอาน้อยๆ
ค่ะ จัด3ตัวเลยค่ะ
3 ตัว 3 3 6
3 3 6
3 3 9
3 3 9เอา
3 3 6 3 3 9
ค่ะ
7 9 3
7 9 3ค่ะ
561อันนี้ตัวฝากนะ
561อันนี้ของฝากค่ะ
746
746ค่ะ
ครับมี5หาง
ค่ะ
ดูว่าตัวไหน มีหวยฝันเอาไหมหวยฝัน
ฝันว่าไงคะ
ฝันว่า เขามีคนเอาตังมาให้
ค่ะ
เหรียญ2เหรียญ
ค่ะ
เขาเอาตังมาให้เหรียญ5 2เหรียญ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ตีออกมานะเหรียญ 5 2เหรียญก็5
อืม อะไรนะไม่ได้ยินเลย
5 5
เอ๊ะเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับเมื่อกี้ตัดไปเลย
อ่า ตัดไปเพราะว่ามีสายเข้าเสียงไม่ดัง อ้าวฝันว่าไงคะ
อ๋อ หวยฝันเขาเอาเหรียญ5มาให้2เหรียญ
ค่ะ
ตีออกมา ก็จะเป็น55
55ค่ะ
20 20
20
50
50
ตี3ตัวก็520
520ค่ะ
หวยฝัน
ค่ะหวยฝัน อันนี้เป็นหวยฝันเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนพิษณุโลก
ครับหวย
อ่ะตีกรอบไปเรียบร้อย
แต่ก็ฝันอันนั้นเลขคง จะเข้า
ค่ะ และสูตร
แต่ไม่รู้ว่าเลข
ค่ะ
ไม่รู้ว่าสูตรเลขสูตรหรือหวยฝันนะ
อ๋อถือว่าได้แล้วเนาะ อืมนี่
น่าจะเข้าเพราะ
ใช่
แต่ผู้หญิงล้วนๆเลยมารุมมาล้อมผมอะ
อืม
ผมก็บอกว่าโอ้โหทำไมถึงมากันเยอะจัง
อ่า
กลับไปไม่เจอผมก็ว่างี้บอกไม่กลับว่างั้นน่ะไม่กลับรักอะ
ค่ะ
รักชอบอะเข้ามากอดมารุมผมอะ
อืม
เลขน่าจะเข้าเนี่ย
ค่ะ
ที่ให้ไปเนี่ย
ค่ะ สำหรับเลขบน2ตัว4กับ3จับคู่เสร็จแล้วพี่เน้นตัวไหนดีระหว่าง45 46 43 36กับ39
36
จับที่36เนาะ
ครับ36 39ไปเลย แล้วเมื่อคืนก็ฝันนะ ที่บอกไปเมื่อกี้ฝันก่อนไป 2-3 วันแล้วเมื่อคืนมาฝัน ว่าคนทำทางอ่ะ ทางสายพิจิตร จังหวัดพิจิตรไปกำแพงเพชรเนี่ย
ค่ะ
เขาสร้างมา20 ปีแล้วมั้งแต่เมื่อคืนผมฝันว่า ทางยังไม่ได้ทำอ่ะเป็นทางลูกรังฝนก็ตก มีแต่ขี้โคลนอะไรเงี้ยทางเป็นทางเก่าอ่ะ
ค่ะ
คำว่าเก่าเนี่ยผมก็ตีว่า เลขเข้าเลขตัวเก่าที่ผม บอกตรงเลยก็ได้ ผมเอาไปเสี่ยง <laughs> ผมเอาเลข36ไปเสี่ยง
ค่ะ
ก็เลยฝันออกมาแบบนั้นนะ
อ๋อค่ะ
ล่าง
อ้าวส่วนวิ่งล่างเนาะ
ลืมเลยนะ
ว่าจะถามอยู่พี่เล่าความฝันยังไม่จบก็เลยยังไม่ถามเอาวิ่งล่าง
ล่าง2ตัวมาตัว6กับ5
6กับ5
6กับ5มา1ตัว
ค่ะ
ตัวที่จับคู่2กับ3 26 36
26 36
26 36
ค่ะ
35 25 45
35 25 45 5คู่
ครับ5คู่
ค่ะ เน้นที่ตัวไหนดีพี่
25 กับ ไม่ ความจริงมันต้องเป็น 52 52 53 อ่ะ
เดี๋ยวจะบอก FC กลับ
กลับตัวด้วยนะ
ค่ะ กลับตัวด้วยค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นสองตัวสามตัวอะไรก็แล้วแต่กลับตัวด้วย
ค่ะ ตัวเน้นคือ 35 โอ้ 53 แล้วก็ 52 เนาะ
ครับ 52 กับ 53
ค่ะ
สามตัวนี้วงกลมไปที่ 336 339 สองตัวก็ตามนั้นเลย
ค่ะ ส่วนเลขล่างน่าจะเป็นสองคู่
ครับ เลขล่างสองคู่
โอเคค่ะ เรียบร้อย อ่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
ดูให้ดีนะ
ค่ะ
ดูให้ดีนะที่ให้ไปเนี่ย
ค่ะ
หวังว่าจะเฮงๆ ปังๆ งวดที่ 3
<laughs> สาธุ ขอให้ได้ใช้ได้ทาน
จะได้มีเงินมีทองใช้จ่ายทำบุญ
ค่ะ
FC ก็ซื้อตามนี้เลยเนี่ย FC
ค่ะ
เฮงๆ ปังๆ โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอให้เซียนพิษโลกเฮงๆ เหมือนกันเด้อ สวัสดีค่ะ
ครับผม โอเคครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ สำหรับเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนพิษณุโลกวิ่งบน 4 กับ 3 จับคู่มี 45 46 43 36 39 เน้นที่ 36 กับ 39 ส่วนเลข 3 ตัว 336 339 คู่เน้น คู่รองก็คือ 793 561 746 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขฝัน เซียนพิษโลกฝันว่ามีคนเอาเหรียญมาให้ ตีไปได้คือ 55 20 และ 50 ตี 3 ตัวคือ 520 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนวิ่งล่าง 6 กับ 5 จับคู่มี 25 เอ้ย 26 36 35 25 45 คู่เน้นๆ น้อยๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันเต็มหน้าจอ 52 กับ 53 เอ้า คือสิเห็นเบิดสุอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นเบิดทุกโต เห็นหมดทุกตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ของเซียนพิษณุโลก ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ เซียนพิษณุโลก อ่ะ มักชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ